สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูป๊อปก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับสระนะคะอ่ะเด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะสระอา สระอา สระอี สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอ สระเอ สระอัม สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลายสระเอา รือ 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 ลือ อ่ะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อ่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกท่องด้วยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดหน้าที่สิบแล้วก็หน้าที่สิบเอ็ดค่ะ เด็กๆเปิดไปเลยค่ะ ไปหน้าที่สิบเอ็ดนี้นะคะ เขาจะให้เด็กๆฝึกเขียนสระแล้วก็ออกเสียงคำนะคะ ค่ะ มาดูบนกระดานเลยค่ะ ค่ะ อ่านตัวแรกเลยสระอานะคะอ่ะเด็กๆฝึกเขียนสระอาตามรอยปะเลยค่ะ วิธีการเขียนอ่ะโค้งเขียนตามรอยปะเลย แล้วก็ลากลงแบบนี้อ่าสระอาต่อไป โค้งแล้วก็ลากลงอ่าต่อไปเขาให้เด็กๆเขียนเองอ่าเด็กๆก็ลากโค้งแล้วก็ลากเส้นตรงลงเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ลากโค้งค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงแบบนี้เลยค่ะอ่าดูคำข้างล่างเลยเขามีกอไก่มาให้แล้วเขาให้เด็กๆเติมสระอาเด็กๆก็เติมสระอาลงไปเลยค่ะ อ่าอีกตัวหนึ่งนะคะสระอาเหมือนกันเลย เด็กๆเติมลงไปก่อนเลยค่ะอ่าเมื่อเด็กๆเติมเสร็จแล้วเขาให้เด็กๆฝึกออกเสียงคำตัวแรกคำว่า กา อ่าเด็กๆสะกดพร้อมกันเลยนะคะกอากา กอากาอ่าต่อไป คำว่า ยา เด็กๆเห็นรูปไหมคะอ่ะยา ตัวพยัญชนะตัวยอยักษ์สระอา อ่านว่ายออายา ยออายาอ่าต่อไปคำว่าปา อ่าปอ รอ อา ปา อีกรอบหนึ่งนะคะปอ รอ อา ปาอาต่อไปสระอีอ่าสระอีต้องอยู่บนพยัญชนะนั่นเองค่ะเด็กๆก็เขียนตามรอยปะเลยค่ะ แล้วเขาให้เด็กๆเขียนเองอ่ะวิธีการเขียนสระอี เด็กๆขีดไปข้างหน้า แล้วก็ลากโค้งขึ้น มาหาเส้นนี้แล้วก็ใส่ขีดหนึ่งขีดแบบนี้ค่ะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะลากขึ้น แล้วก็โค้งมาหาข้างหลัง แล้วก็ขีดขึ้นไปหนึ่งขีดสระอีอ่ะแล้วก็ให้เด็กๆเติมข้างล่างเหมือนเดิมอ่ะคำแรกคำว่าสี ต่อไปคำว่าตีต่อไปคำว่าผีอ่ะเด็กๆมาอ่านพร้อมกันเลยสออีสี สออีสีต่อไปตออีตี ตออีตีอ่า หอ อีผี หอ อีผีเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะการบ้านของคุณครูก็มี หน้าที่สิบกับสิบเอ็ดนะคะสวัสดีค่ะ